นี่มีประเด็นที่น่าสนใจนะฮะเรื่องของกฎหมายลิขสิทธิ์ เรื่องของภาพถ่าย การถ่ายภาพและโพสต์ลงในอินเทอร์เน็ตโพสต์ลงใน ไอ จี โพสต์ลง สื่ออะไรที่มันเป็นส่วนตัวและมีการโพสต์เข้าไปปรากฏว่าก็มีทางด้านของ เอ่อ คนที่มาใช้หรือผู้ที่เป็นเพื่อนเรานั้น ก็ภาพไป และปรากฏว่านำไปเผยแพร่หรือนำไปแสวงหาซึ่งผลประโยชน์ ล่าสุดนะฮะครม.นะครับมีการรับร่างเรื่องของการแก้ไขพรบลิขสิทธิ์ว่าด้วยเรื่องของการคุ้มครองภาพถ่าย จะเป็นอย่างไรในช่วงหน้าช่วงหน้ามาช่วงนี้พักสักครู่ครับ กลับมาพบกับผมดรชาลอนะฮะช่วงของคุยกฎหมายกับผมดรชานะฮะวันนี้มีเรื่องของลิขสิทธิ์มาเล่าให้ฟังนะครับขอบคุณไปยังผู้สนับสนุนรายการทุกท่านด้วยนะครับร่วมดูเนทช่องดรชาด้วยการไม่กดข้าม โฆษณาจนเร็วเกินไปนะครับสามสิบวินาทีนะแต่ว่า สามสิบวินาทีเนี่ยครับเปิดแล้วก็หันซ้ายหันขวาไปสักสามสิบวินาทีแล้วค่อยกดข้ามโฆษณา นะฮะหรือถ้าจะกรุณาก็ดูโฆษณาจนจบก็ได้ ขอบคุณไปยังทางด้านของ แฟนรายการที่อยู่ต่างประเทศนะครับที่สนับสนุนสติ๊กเกอร์ รายเดือนมาให้ ทางดรชาทีวีด้วยนะฮะขอบคุณไปยังน้ำส้มภูเรือใหม่สดสะอาดส่งตรงถึงมือท่าน รับออเดอร์ก่อน สิบแปดนาฬิกาและก็ขอบคุณไปยัง เกษตรแปรรูปไร่ดรชาด้วยนะฮะที่นำมะขามแปรรูปจาก แหล่งที่ปลูกมะขามที่ดีที่สุดนะฮะมาทำมะขามแช่อิ่ม ให้ท่านได้รับประทาน บ้านผลสหกรณ์นี้ที่สโมสรตำรวจสองร้อยกิโลเท่านั้นนะครับ <laughs> ขอยืมวลีของลูกชายมาคุยหน่อย <laughs> อ่ะ มาที่ประเด็นเรื่องของกฎหมายนะฮะเพราะว่า ผมในฐานะนักกฎหมายผมก็ต้องติดตามสถานการณ์ว่ากฎหมายมันมีอะไรที่ มีความคืบหน้าหรือมีการ พลวัต ให้ทันต่อยุคสมัยครม.เห็นชอบร่างพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์นะฮะเพื่อ เพิ่ม อายุคุ้มครอง ลิขสิทธิ์ในงานภาพถ่าย นะครับซึ่ง ทางด้านของ ที่สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาก็มีการตรวจพิจารณาร่างแล้ว ร่าง พระราชบัญญัติดังกล่าวแล้วนะฮะ ตามที่กระทรวงพาณิชย์เสนอและก็ส่งให้คณะกรรมการประสานงานยังสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณา ก่อนที่เสนอสภาผู้แทนต่อไป และรับทราบแผนในการจัดทำกฎหมายลำดับรอง กรอบระยะเวลา กรอบสาระสำคัญของกฎหมาย ลำดับรองที่ออกตามร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวตามที่ กระทรวงพาณิชย์เสนอมา ทั้งนี้นะฮะท่านผู้ฟังฮะร่างพระราชบัญญัติที่กระทรวงพาณิชย์เสนอนั้นเป็นร่าง กฎหมายที่ ต้องเป็นไปตามสนธิสัญญาว่าด้วยลิขสิทธิ์ขององค์กรทรัพย์สินทางปัญญาโลก เนื่องจากสภานิติบัญญัติแห่งชาติได้ให้ความเห็นชอบแล้ว นะครับโดยร่างพรบดังกล่าวนี้จะมีการแก้ไขพรบลิขสิทธิ์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด แก้ไขเพิ่มเติม นะเกี่ยวกับอายุการคุ้มครองลิขสิทธิ์ในงานภาพถ่าย โดยให้การคุ้มครองงานภาพถ่ายตลอดอายุผู้สร้างสรรค์และต่อไปอีกห้าสิบปีนับแต่ผู้สร้างสรรค์ถึงแก่ความตาย เพื่อให้สอดคล้องกับสนธิสัญญาว่าด้วยลิขสิทธิ์ขององค์การทรัพย์สินปัญญาโลก เพิ่มข้อจำกัดการ ความรับผิดของผู้ให้บริการแก้ไขข้อยกเว้นและการละเมิดมาตรการทางเทคโนโลยี อันเป็นการยกระดับการคุ้มครองแรงงานอันมีลิขสิทธิ์ ให้สอดคล้องกับมาตรฐานสากล เห็นด้วยฮะเพราะผมเชื่อหลักเรื่องของสิทธิเสรีภาพเรื่องของหลักความสามารถ การสร้างสรรค์ทางภูมิปัญญา ย่อม จะได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายเช่นเดียวกัน การไปถ่ายภาพใดภาพหนึ่ง นะเมื่อถ่ายไปแล้วปรากฏว่ามันมีเรื่องของสามารถเป็นมูลค่าแม้กระทั่งวิดีโอของท่าน คลิปวิดีโออะไรทั้งหลายนะฮะอย่างคลิปวิดีโอของไร่ดรชาของดรชาลอเนี่ยผมจะทำของผมเองเนี่ยผมก็สื่อสารของผมเองแล้วท่านเอาไปเผยแพร่ต่อ ต้องขออนุญาตนะฮะ อยู่ดีๆท่านจะไปเผยแพร่ในคลิปในทีวีในอะไรโดยไม่ขออนุญาตโดยไม่ขอ จาก หรือไม่อ้างอิงผลงานของผมเนี่ย ถือว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์นะฮะเพราะ YouTube ที่ช่องดรชาทีวีนั้นเป็นช่อง ส่วนตัวที่เป็นสาธารณะเปิดเผยทั่วสาธารณะ ดูได้ชมได้ แต่เมื่อไรเอาไปอ้างอิงหรือเอาไปแสวงหาผลประโยชน์ระวัง <laughs> ระวังด้วย คือผมไม่หวงอะแต่ขอให้อ้างอิงที่มา อ้างอิงที่หนึ่งว่าเออมาจากไหนคลิปไหนได้เอาไปเผยแพร่ต่อแล้วผมได้ยอดวิวยอดอะไรเนี่ยโอเคอันนี้ไม่ว่ากัน นะ สาระสำคัญของร่างดังกล่าวนะฮะท่านผู้ฟังครับก็มีเรื่องของการกำหนดบทนิยาม ของคำว่าผู้ให้บริการและผู้ใช้บริการและแก้ไขเพิ่มเติมบทนิยามคำว่า มาตรการทางเทคโนโลยี นะสองแก้ไขอายุ การคุ้มครองลิขสิทธิ์ในงานภาพถ่าย โดยให้ลิขสิทธิ์ในงานภาพถ่าย กลับไปใช้อายุความทั่วไปก็คือกำหนดให้การคุ้มครองภาพถ่ายตลอดอายุผู้สร้างสรรค์และต่อไปอีกห้าสิบปีนับแต่ผู้สร้างสรรค์ถึงแก่ความตาย อันนี้ก็ คือ อยู่ยันตายอ่ะ <laughs> ถ้าคุณทำงานชิ้นหนึ่งมา อายุมันคุ้มครองยันตาย นะและที่สำคัญตายแล้วไม่พอนะยังคุ้มครองไปอีกห้าสิบปีนับแต่ ผู้สร้างสรรค์ถึงความตาย สาม กำหนดให้ลิขสิทธิ์ ในงานโสตทัศนวัสดุ ภาพยนตร์หรือสิ่งบันทึกเสียงหรืองาน แพร่เสียงแพร่ภาพ ให้มีอายุห้าสิบปี นับตั้งแต่ได้สร้างสรรค์นั้นขึ้นมา และถ้าได้มีการโฆษณาโฆษณางานนั้นในระยะเวลาดังกล่าวให้มีลิขสิทธิ์ นะมีอายุห้าสิบปีนับแต่ได้โฆษณาเป็นครั้งแรก อ่ะเอาว่ากันไป สี่กำหนดประเภทของผู้ให้บริการโดยแบ่งเป็นสี่ประเภทนะฮะ หนึ่งผู้ให้บริการในฐานะสื่อกลาง สองผู้ให้บริการ ในการเก็บข้อมูลคอมพิวเตอร์เป็นการชั่วคราว สามผู้ให้บริการในการรับฝากข้อมูลคอมพิวเตอร์และ สี่ผู้ให้บริการสืบค้นข้อมูลที่เป็นข้อมูลคอมพิวเตอร์ อ่าอันนี้ก็ กำหนดประเภทผู้ที่ให้บริการ นะครับไว้สี่ประเภทเช่นเดียวกัน ห้า กำหนดให้ผู้ให้บริการที่จะได้รับยกเว้นความรับผิดตามการละเมิดลิขสิทธิ์อันเนื่องจากมา อันเนื่องจากการให้บริการของตนต้องเป็นผู้ให้บริการที่ได้ประกาศมาตรการยกเลิกการให้บริการแก่ผู้ใช้บริการที่กระทำการละเมิดลิขสิทธิ์ซ้ำไว้อย่างชัดแจ้ง และได้ปฏิบัติตามมาตรการนั้น ยกเว้นความรับผิดของผู้ให้บริการให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขที่ รัฐมนตรีประกาศไว้ในราชกิจจานุเบกษา อันนี้ก็ มีเรื่องหลักยกเว้น ไม่ต้องรับผิดทางละเมิดเรื่องของลิขสิทธิ์ในกรณีเรื่องดังกล่าวนะฮะ หก กำหนดข้อจำกัดของความรับผิดของผู้ให้บริการในฐานะสื่อกลาง ไม่ต้องรับผิดสำหรับ <coughs> ก็ไปฮะการละเมิดลิขสิทธิ์ หากผู้ให้บริการเป็นสื่อกลางส่งผ่านข้อมูลคอมพิวเตอร์ผ่านระบบ กระบวนการทางเทคนิคที่เกิดขึ้นโดย automatic โดยไม่ได้เป็นผู้ริเริ่ม การส่งผ่านหรือเลือกผู้รับข้อมูลคอมพิวเตอร์และไม่ได้เปลี่ยนแปลงเนื้อหาของข้อมูลคอมพิวเตอร์นั้น แต่อย่างไรก็จะเป็นพวกเอ่อเอ่อ Google นะ Facebook YouTube อะไรทั้งหลายนี่เป็นผู้ผ่านสื่อกลางนะเขาไม่ได้ไปเปลี่ยนแปลงในงาน เขาเป็นเพียงผู้นำเสนอผ่านกลาง ใครเข้าไปเสพใครไปชมก็เป็นสิทธิ์ของท่านดังนั้นทีนี้เมื่อมีการละเมิดปั๊บท่านก็ต้องรับผิดชอบเองนะฮะ YouTube Google Facebook อะไรนี่เขาไม่ได้รับผิดชอบกับคุณนะครับเขาเป็นแค่ตลาดเขาเป็นผู้เสนอส่วนกลางเท่านั้น ดังนั้นถ้าใครดึงภาพ จาก ช่อง YouTube ดรชาไป คุณก็ต้องรับผิดชอบเองนะฮะแต่ถามว่า YouTube จะผิดไหมมันก็ไม่ผิด เพราะเขาเป็นผู้สื่อกลางในการนำเสนอนะฮะแปด กำหนดให้ผู้ให้บริการรับฝากข้อมูลคอมพิวเตอร์ไม่ต้องรับผิดสำหรับการละเมิดลิขสิทธิ์หากผู้ให้บริการไม่รู้หรือไม่มีเหตุอันควรรู้ว่าข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่ละเมิดลิขสิทธิ์บนระบบหรือเครือข่าย คอมพิวเตอร์ที่ตนให้บริการและได้นำข้อมูลดังกล่าวออกจากระบบและเครือข่ายคอมพิวเตอร์หรือระงับการถึงการเข้าถึงข้อมูลโดยไม่ชักช้าเมื่อได้รับรู้หรือได้รับแจ้งถึงการละเมิดนั้นก็คือว่า YouTube เช่นเดียวกันนะครับถ้ามีคนโต้แย้งว่าไอ้คลิปดร.ชานะครับใช้เพลงที่ประกอบการบรรยายน่ะเป็นลิขสิทธิ์ของฉันนะรีบดำเนินการ ถ้า YouTube เนี่ยได้รับแจ้งจากเจ้าของลิขสิทธิ์ว่าเอ้ย นี่นะมีการละเมิดลิขสิทธิ์เอาเพลงของเขาไปใช้เนี่ยในการประกอบซาวด์แทร็กหรือในการประกอบกับการบรรยาย อันนี้ผิดทันทีนะฮะ อันนี้ผิดแต่ YouTube เองก็บอกว่า ได้ตักเตือนแล้วนะ ตักเตือนทางด้านของดรดรชาแล้วนะแต่ดรชานิ่งเฉยยัง โต้แย้งสิทธิ์อีกอันนั้นรับผิดชอบเอาเองนะครับรับผิดชอบเอาเองนะฮะ อ่ะ นะฮะ กำหนดให้ผู้ให้บริการสืบค้นแหล่งที่ตั้งข้อมูลคอมพิวเตอร์บนอินเทอร์เน็ตไม่ต้องรับผิดต่อการละเมิดลิขสิทธิ์ หากผู้ให้บริการไม่รู้หรือไม่มีเหตุอันควรรู้ว่าข้อมูลคอมพิวเตอร์นั้น มีการละเมิดลิขสิทธิ์และได้นำแหล่งอ้างอิงหรือจุดเชื่อมต่อของข้อมูลคอมพิวเตอร์ ที่อ้างว่าได้ทำขึ้นโดย ละเมิดลิขสิทธิ์ออกจากสารบบ หรือเครือข่ายคอมพิวเตอร์หรือระงับการเข้าถึงแหล่งอ้างอิงจุดเชื่อมต่อของข้อมูลดังกล่าวโดยไม่ชักช้าเมื่อได้รู้หรือได้รับแจ้งถึงการละเมิดนั้นก็คือคนที่เอาข้อมูลไปเชื่อมต่อ นั่นแหละฮะก็ มีเรื่องของการที่ไม่ต้องรับผิดเมื่อได้ดำเนินการตามเงื่อนไขและขั้นตอน ข้อต่อไปครับกำหนดให้การให้บริการการผลิตการขายหรือการจ่ายแจกหรือบริการผลิตภัณฑ์หรืออุปกรณ์ที่ทำให้ มาตรการทางเทคโนโลยีไม่เกิดผล เป็นการละเมิดมาตรการทางเทคโนโลยีและกำหนดข้อยกเว้นความรับผิดสำหรับกรณีดังกล่าวรวมทั้งปรับปรุงบทกำหนดโทษเช่นเดียวกัน อันนี้ก็เป็นเรื่องของการที่เข้าข่ายที่ไม่ต้องรับผิดมีอะไรบ้าง นะของผู้ที่เข้าไปใช้ข้อมูลของคนอื่นนะฮะ สิบเอ็ด กำหนดให้กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการลิขสิทธิ์ซึ่งพ้นจากตำแหน่งตามวาระปฏิบัติหน้าที่ ต่อไปจนกว่าจะมีการแต่งตั้งกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิใหม่อันนี้เป็นเรื่องของคณะกรรมการ หลักๆเลยนะฮะสรุปก็คือว่า เป็นเรื่องของการคุ้มครองของภาพ งานทางด้านของเทคโนโลยี ดังนั้นในกรณีที่ท่านเข้าไปเรื่องของดำเนินการมาตรการทางเทคโนโลยีไปเอาภาพไปเอาวิดีโอของคนอื่นเนี่ยแล้วก็เอาไป แสวงหาผลประโยชน์ต่อ นะท่านเองก็ต้องรับผิดชอบเช่นเดียวกัน ดังนั้น ยิ่งในช่องดรชาเนี่ยผมจะคุยเรื่องของกฎหมายและจะอ้างอิงกฎหมายนะครับแล้วถ้าท่าน เอาภาพคลิป เป็นบางช่วงนั้นไปต่อ หรือไปเชื่อมต่อ ก็ต้องอ้างอิงที่มา ต้องอ้างอิงที่มาด้วยนะฮะและที่สำคัญถ้าเอาไปทั้งหมดระวังเรื่องของผลประโยชน์ตามมาด้วยเช่นเดียวกันก็ต้องติดตามนะเป็นแค่ร่างแต่ร่างนี้มันมันค่อนข้างที่จะก้าวหน้าเพราะว่ามันผ่านกฤษฎีกาในการที่ชำแหละผมใช้คำว่าชำแหละนะ ชำแหละขัดเกลาถ้อยคำภาษาเรียบร้อยแล้วดังนั้นอยู่ในช่วงของการที่จะนำเสนอให้ทางด้านของ สภานิติบัญญัตินั้นจะมีการเข้าไปถกเถียงทะเลาะไม่ใช่ทะเลาะเบาะแว้งฮะ ไปตีถ้อยคำไป ดูว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการบังคับใช้กฎหมายนั้น นะฮะมันเป็นไปตามมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด แห่งรัฐธรรมนูญหรือไม่นะฮะ คือการออกกฎหมายต้องไม่เป็นการริดรอนริดรอนสิทธิ์หรือว่าเพิ่มภาระกับประชาชนจนมากเกินไปโอเคนะฮะก็ ถือว่าเป็นการนำกฎหมายมาเล่าให้ฟังกับช่องของดรชาทีวี นะฮะ ขอบคุณไปยังแฟนรายการทุกท่านนะครับที่ร่วมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับขอบคุณไปยังผู้สนับสนุนรายการทุกท่านด้วยเช่นเดียวกันนะฮะแล้วก็น้ำส้มภูเรือไมโซสอาส่งตรงถึงมือท่านรับออเดอร์ก่อน สิบแปดนาฬิกาของทุกวันขอบคุณไปยังเกษตรแปรรูปไร่ดรชา นำมะขามจากแหล่งที่ปลูกมะขามดีที่สุดในโลกแปรรูปให้ท่านได้ทาน นะครับวันนี้กระผมไม่หนุ่มหน้ามนคนประคนชัยน้ำใจงามนามไพเราะชื่อมอดรชาขออนุญาตลาท่านผู้ฟังก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ไอ้หนุ่มหน้ามน คน ประโคนชัย น้ำใจงามน้ำไพเราะ สมอด็อกเตอร์ชา ชาโรชา ด็อกเตอร์ชาโรชา ชาโรชา ด็อกเตอร์ชาโรชา เส้นทางชีวิต สองมือลิขิตมา ต่อสู้กับโชคชะตา สมญานามตามลำลือ เรื่องราวดีๆให้พี่น้องได้ปรึกษา ทางด้านกฎหมายวิชา ใครอย่ามาเปรียบเรา ชาโลชา ด็อกเตอร์ชาโลชา ชาโลชา ด็อกเตอร์ชาโลชา ไอ้หนุ่มหน้ามน คน อีสานใต้ ไม่เคยคิดทอดทิ้งใคร จำชื่อผมไว้ด็อกเตอร์ชาลอ ชาลอชา ด็อกเตอร์ชาลอชา ชาลอชา ด็อกเตอร์ชาลอชา